สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ติดตามวันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมา ผ่าแตงโมนะคะ ว่าผ่าแตงโมยังไงทำให้ มีเมล็ดน้อยที่สุดนะคะ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เหมือนจะไม่มีเมล็ดนะคะ แต่จริงๆแล้วแอดมีวิธีการผ่าแตงโมนะคะ ว่าทำยังไง จะให้ผ่าแตงโมมาให้มีเมล็ดน้อยที่สุดนะคะ แต่จริงๆเมล็ดก็จะอยู่ข้างในนะคะ แต่ว่าเราจะมี วิธีการนะคะในการผ่าที่จะซ่อนเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ ก็ให้เราผ่าตาม เส้นนะคะ ตรงก้นแตงโมเขาจะมีเส้นนะคะ เป็นเส้นขาวๆนะคะ ผ่าเราก็ผ่าตาม เส้นนะคะ ตรงนี้ ถ้าเราผ่าตามเส้น ถ้าเราอ่า ผ่าตรงๆนะคะ จะสังเกตได้ว่าเมล็ดแตงโมจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าแตงโมเป็นพันธุ์ที่ ไม่มีเมล็ดนะคะ เขาก็มีค่ะ แต่ว่า เราก็ผ่าตามเส้นจะทำให้เมล็ดแตงโม จะซ่อนอยู่ข้างในนะคะ สังเกตดูนะคะ ปกติถ้าเราผ่าโดยที่เราไม่ผ่าตามเส้น เราก็จะเห็นเมล็ดแตงโมเยอะนะคะ อันนี้ก็สำหรับบางคนนะคะ อาจจะผ่าผ่าโดยไม่ปอกเปลือก เราก็ผ่าตามตามรอยตามอ่า แถบแตงโมก็ได้นะคะ อันนั้นก็ผ่าได้เหมือนกัน แต่อันนี้อันนี้เป็นอีกลูกหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองมาสังเกตดูนะคะว่า จะเหมือนอย่างที่แอดพูดไหมนะคะ นะคะเดี๋ยวเราปอกเปลือกก่อนนะคะ บางคนเขาจะ อ่าไม่ปอกเปลือกนะคะ แต่เราจะผ่าตาม รอย เขาเรียกอะไรคะลายแตงโมก็ได้นะคะถ้าผ่าตามลายแตงโมนี่ ก็จะผ่า อ่าไม่มีเมล็ดได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้เราจะลองผ่าแบบ ปอกเปลือกนะคะ บางคนตัดตัดตรงตรงหัวนะคะก็ก็ยังมองไม่ชัด แต่ว่าเส้นตรงก้น ของแตงโมนะคะ จะชัดเจนมากกว่านะคะ ยิ่งลูกใหญ่ลายยิ่งชัดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อ่ามองมองมองดีๆจะเห็นเส้นนะคะ ตรงเส้นเป็น นี่ค่ะ เป็นรอยนะคะ ก็ให้เราผ่าตรงๆนะคะ ก็อาจจะมี ไม่ตรงนิดนึงนะคะ ก็ได้ นะคะ เห็นไหมคะ จริงๆเป็นแตงโม ที่มีเมล็ดนะคะ เราก็ผ่าตามรอย สังเกตไหมคะ ตามตลาดนัดหรือตามที่เขาขายแตงโมที่เป็นชิ้นนะคะ บางร้านที่ดูแล้วไม่มีเมล็ดเขาก็มีเทคนิคการผ่าแบบนี้แหละค่ะ ก็จะทำให้คนที่ไปซื้ออยากซื้อใช่ไหมคะ พอดูแล้วมันสวยไม่มีเมล็ดก็อยากกินนะคะ มันน่ากินมากกว่ากัน ก็ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาเคล็ดลับ นี้นะคะ ลองไปทดลองดูได้นะคะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวแอดจะผ่าให้ดูอีกนะคะ เรามองผ่านๆมันจะไม่เห็นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจว่าชื่อพันธุ์อะไรนะคะ มันแตงโมมีหลายสายพันธุ์นะคะ ตรงก้นก็จะมีเส้นเหมือนกัน เราก็ปอกเปลือกออกนะคะ จริงๆแตงโมพันธุ์นี้นะคะ มันไม่มีลาย จะทำให้เราผ่าตามลายยาก เราก็เลยปอกเปลือกแล้วก็ผ่าตามเส้นนะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเป็นเคล็ดลับที่ไม่ลับนะคะ ที่มาบอกกัน ก็บางคนขายแตงโมก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าบางคนเขาขายแตงโมเขาจะรู้นะคะ เราก็ได้เทคนิคดีๆมาโดยการสังเกตโดยการเสาะแสวงหาเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นลูกที่สามแล้วนะคะ ของวันที่ผ่าให้ดู นี่เรามาดูกันนะคะ แต่ว่าเปลือกเขาอาจจะหนานิดนึงนะคะ ทุกคน แล้วก็ปอกให้หมดนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ เราจะผ่าตามเส้น ตัวนี้เส้นอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ เราทดลองผ่าไปเลยนะคะ อ่า ก็ถือว่าได้อยู่นะคะ ทุกคน เพราะว่าเส้นเรามองไม่ชัดนะคะ จริงๆแตงโมลายนะจะมีเส้นที่ชัดเจนมากกว่านะคะ สำหรับใครนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วอยากทดลองนะคะ ก็ลองไปซื้อแตงโมแล้วก็มาผ่าดูได้นะคะว่าแอดพูดจริงไหมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีสาระมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ